อ๋อไว้เดี๋ยวไว้ข้างบนก็ได้ไม่เป็นไรเอาเอาวางล่างก่อน
จะไปสุรินทร์ฝากตังค์ไปด้วย
ครับผม
อ่ะค่ะ
อ๋อครับแม่แม่อ๋อย
เจอกัน
ครับผมขอบคุณ อันนี้ค่าน้ำมันรถใช่ไหมฮะ
น้ำมันได้ได้นิดนึง
อ๋อครับผมขอบพระคุณ
ได้ไม่กี่ลิตร
เอายา
ค่าน้ำมัน
ช่วงหน้าหนาวเอายาไปต้มกินไหม
ครับผม
ก็เห็น
เอาเอานี้ก่อน
เอ่อพระอาจารย์บอกว่าจะให้ยาไปทา
ว่าจะไปตั้งแต่วันแรกๆแล้ว แต่พอดีเราก็นี่แหละอยากมากฐินด้วยก็เลยรออยู่อยู่กฐินก่อน
ทาทาทาก่อนเดี๋ยวดังฟืนนะ
พี่มียาอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งนั่งคุยตรงนู้น
ฮะครับผมขอบคุณครับแม่อ๋อย
โอ้เมื่อกี้
ไทยอ่ะ
เมื่อกี้พระอาจารย์
เดี๋ยวก็กลับมาเนาะ
จ้า
ไอพี่ไหวที่ว่าพระอาจารย์ที่ให้เอียง
ค่ะเพื่อนเราแล้วเมื่อกี้
อ๋อ
ไปให้ยาไปท่าเขา
ฟัง
ครับ
ฟัง
พี่ลินพี่ลิน
เอาไปต้มมดหนาวด้วย
เห็นพระอาจารย์มาอยากอยากเอาใบหูช้างไปให้พี่ลินเอาไปไว้ที่ศูนย์ช้างใบหูช้าง
เยอะไหมคะ ใหญ่ไหม
อ๋อ นี่ฮะ
เอากระเพราเนี่ยกับลม
ฮะ
ลมแล้วก็
กะเพราอย่าง
กับลม
กองเอาแค่ไหวเด้อ
โอ้ยนี่ไงอันนี้ไปไว้ไหนเนี่ย
ลอยแค่ไหวบ่
อันนี้เขาก็มาหลายกระแส
เอาแค่ไปได้
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ขอบคุณนะคะโมทนาบุญทุกอย่าง
ทำบุญได้น้ำได้เยอะกว่านี้
สาธุสาธุ
ใช่ใช่คือเขาอิ่มเราก็อิ่ม
คนมาจากทั่วแล้วก็ต้องมากินที่เราแช่ไว้เย็นๆอย่างเงี้ย
เอาลืม อันนี้กล้องลุงนนท์หรือกล้องพี่มานะ
เราเป็นผู้ให้
ทั้งหมดเลยเหรอคะหลวงพี่ ทั้งหมดเลยเหรอคะน้ำเนี่ย ทั้งหมดเลยเหรอคะเนี่ย
ทั้งหมดเลย
โอ้ใส่ไปไม่หมด
หลายเที่ยวหลายโอ้มาคันเดียวรถกระบะ
เดี๋ยวเราก็เอาใส่รถเก๋งเราไปช่วยด้วยดิเฮีย มันว่างอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทยอย
รถตู้ก็ใส่ข้างในได้มันเบาเบา
รถเก๋งมันว่างก็ใส่ไปด้วยไป
วันเอาก่อนใช่ไหม
เออ
ก็ใส่ไป
พี่มีจ๋า
เอาที่สะดวก เอาที่สะดวก
พี่มี พี่มีเอานี่ใส่
เอาที่สะดวก
ลุงนนท์ก็มาทยอยเอาเหรอ
ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่บางทีพระอาจารย์จะไปเราก็ไป
อ๋อ
แกไปเดือนสามสี่ครั้ง
ใช่ไหม
แต่นี้ไหนๆเราก็มาแล้ว
ยาตัวนี้นะแล้วก็ไอ้สุราไม่ได้เมื่อคืนเรียกสุราไม่ได้เขาเอาที่หาสุราไม่ได้
คุณลินเดี๋ยวสาวไปยืนรอตรงนู้น
ลุงนนท์ให้คนหนุ่มมาไปใส่รถตู้ด้วยก็ได้รถตู้มันว่าง มันเบาเบากูเลงกูเลงมามันไม่ไม่หนัก
สุราไม่ได้เขาใหญ่นะ
ไอ้นี่มาสิคะ ให้เขาขับรถตู้เข้ามาก็ได้
มันจะต้มลูกมันแล้วก็แก่นตะเคอไอ้เปลือกตะเคอ
มันว่างใช่ไหม
เปลือกเปลือกเปลือกตะเคอ
ก็ได้อยู่
ประกอบของภาคคือยังไม่รู้เลยจำไม่ได้มีที่ไหนเลย
เอาแค่เสมอกับบาสพ่อหลักกอง
เอาขึ้นไปไปเออทำอะไรทำอะไรเออ
เอาต้องหาหยังคุ้มมาเนี่ย
อ๋อไม่
ต้องมีหยังคุ้มบ่มาไปบ่
มีผ่าคุ้มอยู่บ่
มีอยู่อยู่
อย่าอย่าสิงเจ้าของรถเขาเจ้าของรถเขารู้อยู่ว่ามีอุปกรณ์อะไร
อันนี้ทรายบอกพระอาจารย์
วันนี้ อันนี้ทรายทรายทรายเขาทราย
น้ำมันนะ
ลุงนนท์นี่เขาเอารถมาหรอกใส่ไปพ่อประมาณนี้
นี่ไงรถตู้ก็ว่างค่ะรถตู้
ก็เพียงหรอกพี่เดี๋ยวผมผมมาเลย
ได้อยู่เพราะว่า
มันอยากให้มัน
อ่า มันจะได้ไม่เสียเที่ยว
ก็ต้องรบกวนเขานะ
ไม่แล้วพี่จะกลับ
มาบ้านไหน
อ๋อไปที่ศูนย์
รถโตนะ
ถ้าพี่เขาจะไปที่ศูนย์เราก็คุ้มได้นะ
เดี๋ยวมาเราไปสุรินทร์น้ำแล้วก็ขากลับมากับมาไปเอา
ลุงนนท์พี่เขาจะไปที่ศูนย์อยู่อ่าเขาจะไปศูนย์ช้างอยู่
เข้าใจเข้าใจ
พี่มานากับ
เข้าใจหมดเลย
ไม่เราจะพี่มานา
แต่เรามองถึงเรื่องว่าคือ
อ๋อ
เออนึกออกไหมว่า
ลุงนนท์พูดถูกใจ
ท่านก็มา คือทุกอย่างคือมันเหมือนว่าเราเรารู้ว่ามันไม่ใช่ภารกิจเขา
เออได้ได้ได้เอา
เข้าใจเข้าใจ
ได้เอามา
ทีนี้รถตู้ความรู้สึกของเขามันก็
ก็ได้ก็ได้
ถึงเราจะเช่าแล้วก็จริง
ก็ได้ก็ได้คนว่า
ได้อยู่แต่ว่ารถผมกับบ่เบิดดอกรถผู้ใดว่างเอามาใส่กันขนรถตู้ก็มีเอามาแม่เอาไว้นี่
ก็บอกแล้วรถคันไหนมาสามคนให้กลับไปคนเดียว
เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง
คนขับดังนั้นให้เดินไปตามไป
เออไม่ยาก
ให้คนขับไปคนเดียว
ให้คนนั่งอะขับไป คนขับอยู่
ก็เออหนุ่มเอ้ยหนุ่มครับ ลุงฝากน้ำไปสักสามสิบแพ็คไหวไหม
จะเป็นรถคอกรถรถรถคอกแต่เจ๋วเลยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหพี่วิธีใช้คนที่นี่ยอด
ยอด
ไม่มันบางทีมันก็
เข้าใจเข้าใจค่ะเข้าใจ
จิตวิทยาสูงไหมเนี่ย
เออ
ไวซอฟ
ยอดกระถิ่นรวมก็ลงท้ายด้วยเก้าเก้าของเราลงท้ายด้วยเก้าเก้า
ใช่ แล้วแล้วยอดทั้งหมดได้เท่าไหร่
แปดแสนแปดแสนห้าหมื่น
โอ้
โอ้ดีถ้าคนละคันก็อีกสามคันผมว่าหมด
ใส่หลวงพ่อนอนไม่หลับแล้วหลวงปู่นอนไม่หลับ
ไปไหมไปเที่ยวด้วยไหมอยากไปด้วย <laughs> เดี๋ยวให้กองมาส่งแล้วบ้านอยู่แถวไหนที่นี่ อ๋ออยู่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนคลองเรือนะ อ๋อพอรู้จักคนคลองเรืออะไรคน
เคยไปหรือยังคะบ่อย
เดี๋ยวให้ให้พระอาจารย์พาไป นี่นี่ลุงนี่เขาไปบ่อย
เออ
อาจารย์ไปบ่อย
ไป
ให้เขาถอยรถมาซิม เดินไปไกลให้เขาถอยรถมา
เดี๋ยวรอรอคันนี้เสร็จก่อนเลยฮะ
อ๋อเหรออ๋อ
แต่ว่าแม่ลินไปขวดเล็กๆเนี่ย
เออเอออ๋ออ๋อโอเค
ให้แม่เอาแม่ลินออกนะเอาน้ำใส่แทน
เอ้า
ป๋าป๋าขับรถเดียว
เออ
เอ๊ะหรือว่าเอาป๋าออก
เออ
ใครเป็นคนขับมา ใครเป็นคนขับมาคะ
ไว้
เอ้า
เอาป๋าออกแล้วกัน
คือเอาที่สบายคือให้ปล่อยล็อกไว้นิดนึงให้เอากล้วยผลไม้เนี่ยใส่ไปด้วย
เท่าไหร่จ๊ะ
เดี๋ยวล็อกหลัง
นี่นี่กับพี่ซิมมี
ถ้าไม่ได้ก็ใส่รถผมก็จะใส่ที่ใส่น้ำกล้วยกล้วย
อันไหน ก็ดีทั้งนั้นนะครับรถอยู่ไหนไปเอามาแต่ถ้าใส่ตรงนี้มันก็มันก็ต้องรักษาเยอะไงเพราะรถมันเก่า
เขาโอนมา
นั่นแหละเดี๋ยวกลับไปได้
นั่นมากอง เอาปิดกล้องเอาไว้ที่นี่
เอาอ้อยยังอยู่เยอะ
เอา
หรือว่าใส่
ไว้ไปนี่ใส่ข้างหลังเลยนี่ไงเดี๋ยว
ไอ้ต้มน้ำมันบ่
เนี่ยพอดีอะใส่กล้วยใส่อะไร
โอ้ยังไม่
ไปจะเฮ็ดหยังไปจะ
มีของไปฝากพ่ออีกสักหน่อย
ใบพ่อเอกก็กินได้ไง
หอมหวาน อย่าไปแย่งแล้วกันเนี่ย น่าจะหวาน หอมหวาน
กล้วยเอายัง
เย้
โอ้ของแท้ว่าธรรมดา
ไม่เป็นไรบรรทุกได้เยอะเดี๋ยวได้ไปแดง
ของเราก็มีแล้วเลยพวง
บรรทุกน้ำพ่อพายเดี๋ยวข้างหน้าก็ได้ไปแดงแล้ว
กล้วยเอาอันยาวขึ้นก่อนดิเอาอันยาวขึ้นก่อนกล้วยอัน
เราต้องแย่งมะพร้าวลูกหนึ่งไปถึงปอกมันก่อนไป
สั้นก่อน
เอายกขึ้นเลยเอ้ยแล้วนี่ของใคร
ไหนคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องให้เจ้าตัวเขามาดูอันเนี้ยไม่รู้ว่าของใคร
เอาว่างแล้วกับกองขยับไปโฮมเลย แล้วเดี๋ยวรถตู้เข้ามา
อันนี้ของใครของ
อันนี้เสร็จแล้วนะบ่นี่
เอาขึ้น ขึ้นได้ไหมจะไปขึ้นแล้วขึ้นรถเก๋งก็ได้ ได้ไหม
ขึ้นได้แต่มันจะหล่นหรือเปล่าแค่นั้น
ไม่เขามีไป
เนี่ยเอากระเป๋าตายไปแล้วเหรอ
กองเอากองยับไป
ครับทุกคนครับเราก็ช่วยขนน้ำเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เอาไปได้เท่าที่เราได้ครับ
เนี่ยเขาเรียกอะ